ครับ
ได้ค่ะ นั่งไม่ลงค่ะขอโทษค่ะ
รับรักฉันหน่อยได้ไหมจ๊ะ
กันที่มา พี่ขอบคุณนะที่กันที่มามีความรู้สึกดีๆมอบให้กับพี่ แต่ว่ากันที่มาลืมไปได้หรือเปล่า การที่มาเป็นถึงลูกสาวของท่านราชครูสิงหรา การที่กันที่มามาบอกรักผู้ชาย กลางลู่กลางทางแบบนี้ ลองคิดดูว่ามันเหมาะสมหรือเปล่า ดีนะที่ผู้ชายคนนั้นเป็นพี่ ถ้าหากว่าผู้ชายคนนั้นเป็นคนที่เห็นแก่ตัว ความเสียหาย มันก็อาจจะเกิดขึ้นกับตัวของกันที่มาได้ กันที่มา ตลอดเวลาที่ผ่านมา กันที่มาก็เปรียบเสมือนน้องสาวของพี่มังคยอคนหนึ่ง ถ้าหากว่ากันที่มาจะให้พี่รับรักกันที่มา และคิดกับกันที่มาแบบชู้สาว ฟังพี่นะกันที่มา มันคงไม่มีวันที่จะเป็นไปได้
พี่มังคยอ
พี่กลับก่อนนะ กันที่มา
พี่มังคยอแต่ว่าฉันรักพี่จริงๆนะจ๊ะ
อย่าเล่าหรือนะกันนี่มาไปมังสวิรัติเพื่อน
พี่มังคยอ
ยืนกันสามคนไม่เรียกกูเลย
พี่มังคยอ
พี่บ่าว
ฉันรักพี่ฉันรักพี่นะพี่มังคยอ
รักคนที่เขารักเราดีกว่านะกันที่มาอยู่อยู่กันครบเลย นี่
บาเพียว
ไปนู่นแล้วจะไปร้องห่มร้องไห้ทำไมผู้ชายเขาไม่รักเนี่ยคนในสำนักดาบเยอะแยะลูกศิษย์และจะครูที่หมายปองกันที่มารักกันที่มาจริงๆก็มีอยู่ทำไมไม่มองมั่งนี่ถึงมันจะโง่โง่เซ่อเซ่อบ้าๆก็รักแม่ไหมฮะ
พูดอะไรของพี่ฮะ
เอ้าพี่พี่หวังดีนี่ร้องไห้ตาเช็ดเช็ดตาก่อน
หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ
ทำไมอ่ะ
นี่ พี่ทำแบบเนี้ยพี่จะมาเยาะเย้ยฉันใช่ไหมที่ฉันเนี่ย
เปล่า ไม่
บอกรักพี่มังคยอแล้วก็โดนเขาหักออกมาแบบนี้นี่จำเอาไว้เลยนะต่อให้โลกใบเนี้ยหรือผู้ชายเพียงพี่เพียงคนเดียวฉันกับที่มาก็ไม่รักคนอย่างพี่หรอกจำเอาไว้
คือ เดี๋ยวเฮ้ย กันที่มา
ไปเร็ว
เดี๋ยว กันที่มาดูซิแล้วตบหน้าพี่ออกกันเอ่ยกันที่มาน้องมาตบหน้าของพี่แล้วน้องก็มันเดินหนีตัดรักหลบลี้ หนีหน้าไอ้น้ำใสๆ มันไหลหล่น เลยไม่รู้ น้ำฝน น้ำตา กันที่มา จะไม่รักพี่ก็ไม่เป็นไร แต่พี่สัญญาเลยก็ขอยืนยันพี่จะรักเจ้าคนเดียว